โอเค ได้ของมาเต็มเลย ที่ Family Mart เราจะต่อกัน ไปที่ที่พัก ซื้อของกินเยอะมากแต่ละวัน ไม่เป็นไร ตอนเรามาเที่ยว อากาศดีนะ ไม่ได้ซื้อน้ำเปล่า ไม่เป็นไรเรามีน้ำเปล่าอยู่ ชอบมาเที่ยวญี่ปุ่นเพราะว่า อย่างหนึ่งเลยที่อยากจะบอก อยากให้ลูก ฟังนะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องเดิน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  พอรู้สึกว่ามันดี เราอยู่เมืองไทยเราอยู่ที่บ้านเรา เราไม่ค่อยได้เดิน เราไม่ค่อยได้เดินเลย ไม่เคยอัดวิดีโอนะ พูดอะไรเงี้ย พอมาทำแล้วก็ ตอนนี้ก็พูดได้ กลับไปคงจะขำตัวเอง พรุ่งนี้เราคิดว่าเราจะไป เมืองโกเบ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมาเที่ยวเนี่ย ไม่ได้แพลนอะไรมาก นี่เป็นแม่น้ำอะไรสักอย่าง สถาปัตยกรรมวิศวกรรมของเขานี่สุดยอด ญี่ปุ่นนี่มีมาเป็นร้อยร้อยพันปี Amazing อยู่เมืองไทยมาก็ เราก็คิดว่าทุกๆอย่างมันมาพร้อมๆกันนะ มันไม่ใช่หรอก ทุกอย่างมันดี ตึกรามบ้านช่อง นี่ก็คือรอไฟแดง โอเค we go and here เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะถึงที่พัก นะพ่ออัดวิดีโอ เราจะได้ไว้ดูตอนที่พ่อแก่ลูก เป็นวัยรุ่นแล้วเพราะเรามาเที่ยวกันที่นี่ แล้วก็ จะถ่ายกันขึ้นไปถึงที่พักเลย ก็ มืดนิดนึง เนี่ยฮะ อพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ เป็นที่พักของคนญี่ปุ่นที่เขาปล่อยให้เช่าในเว็บไซต์ Airbnb เคยพัก Airbnb มา 3-4 รอบแล้ว ชอบมาก ก็ไขกุญแจเพื่อที่จะ เปิดประตูวันนี้ นะ โอ เคแล้วเราก็ กดขึ้นลิฟต์ ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ ก็รอลิฟต์มา เนาะ อันนี้น่าจะเป็นบันไดหนีไฟ พื้นที่เล็กไม่ใหญ่แต่ว่า ก็ทำเพื่ออยู่อาศัย การออกแบบก็ต้องจำกัดพื้นที่แต่ก็ นั่นคือไลฟ์สไตล์ของที่นี่ อากาศเย็นลูก ขึ้นลิฟต์กัน ก็ปิดลิฟต์ ชั้น 7 โอเค เป็นไง เดี๋ยวได้เห็นหน้าแม่กันดีกว่า กำลัง น่าจะงอนอยู่ ให้หน่อย ขึ้นไป ค่อนข้าง สภาพก็นานละ ทำกันมานานละที่นี่ โอเค นี่คือห้องของเรา มองเห็นว่า 704 ค่อนข้างสูง มองลงไปอู้ พ่อกลัวความสูง ใช่ และนี่ก็คือแม่แล้วก็เราตอนที่เป็นเด็ก นี่ไง คิดถึงพ่อเหรอ พ่อถ่ายวิดีโอไว้ให้หนูดูแล้วมานั่งดูกันตอนที่เราโตแล้วแต่กางเกงตัวนี้ไม่ชอบเลย มันคือกางเกงผู้หญิงซื้อของมาให้เต็มเลย โอ้ นี่คือห้องพักของเราทำไมมันรกงี้ โอเค เอ๊ ระวังนะลูก โอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย